อีกนวัตกรรมนะคะก็เป็นผลงานของสถาบันการศึกษาเช่นกัน ที่จะช่วยทุ่นค่าใช้จ่ายนะคะโดยเฉพาะการคิดค้นที่จะนำเทคโนโลยีนั้นมาใช้กับชุมชนอย่างง่ายๆค่ะ อย่างผลงานของอาจารย์และก็นักศึกษามหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะที่คิดค้นนวัตกรรมตามความต้องการของชุมชน และก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายต้นทุนของเครื่องมือต่างๆนับล้านบาทและยังทำงานได้หลากหลายด้วยค่ะ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ตัดสินความเป็นความตายของตัวประกัน โดยมีเวลาเป็นตัวบีบบังคับให้ต้องตัดสินใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้ทักษะการช่วยเหลือและความแม่นยำสูง เครื่อง Shooting Simulation หรือเครื่องฝึกซ้อมยิงปืน ผลงานของนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จะเป็นเครื่องฝึกยิงปืนเจ้าหน้าที่ โดยจำลองเหตุการณ์จริง เพื่อทดสอบการตัดสินใจในเวลากระชั้นชิดทั้งจากเหตุการณ์การต่อสู้และการช่วยเหลือตัวประกัน การทำงานของเครื่องจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนของฮาร์ดแวร์ จะดัดแปลงการทำงานของ บี บี กัน ด้วยการติดเลเซอร์และสวิตช์เพื่อให้กลายเป็นปืนเลเซอร์ ที่มีแรงอัดใกล้เคียงกับปืนจริงมากที่สุด และส่วนของซอฟต์แวร์ จะฉายภาพไปที่หน้าจอโปรเจคเตอร์ โดยใช้ web camera จับภาพค่ะ
ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีส่วนของเว็บแคมและตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ ก็คือจะรับการประมวลผลจากเซนเซอร์คือเลเซอร์ค่ะ ที่ปืนยิงเข้าไป แล้วจะใช้วิชา Image Processing เข้ามาช่วยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่บางนายอาจจะไม่มีโอกาสใช้ปืนเป็นเวลานานนะคะ เนื่องจากมีต้นทุนการฝึกสูง แต่เครื่องฝึกซ้อมยิงปืนช่วยฝึกความแม่นยำง่ายขึ้น เพราะติดตั้งรวดเร็ว ไม่มีค่าใช้จ่าย ทำให้เจ้าหน้าที่มีโอกาสฝึกยิงและฝึกสมาธิได้มากขึ้น ซึ่งก็จะช่วยลดความผิดพลาดจากการใช้ปืนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองค่ะ อีกนวัตกรรมที่ช่วยลดต้นทุนนับสิบล้านบาทนะคะ คือการสร้างสถานีภาคพื้นดิน รับสัญญาณดาวเทียมจากอุตุนิยมวิทยาในราคาไม่กี่พันบาท โดยดัดแปลงตัวรับสัญญาณทีวีดิจิตอลและใช้สายอากาศรับสัญญาณจากดาวเทียมโนอาค่ะ
ดาวเทียมโนอานะครับ ส่งสัญญาณมาแล้วก็สายอากาศรับสัญญาณ ส่งมายังตัว ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี ก็จะถูกควบคุมการทำงานด้วยซอฟต์แวร์ตัวนี้ชื่อ เอส ดี อาร์ Sharp เมื่อตัว เอ ส ดี อาร์ Sharp รับรับสัญญาณเสร็จก็จะถูกส่งมายังโปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม ดับเบิลยู เอ็กซ์ โอ เอ็ม จี นะครับ เพื่อทำการถอดรหัสให้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
นวัตกรรมนี้นะคะจะนำไปใช้ประโยชน์กับงานวิจัยทางอุตุนิยมวิทยา หรือเทคโนโลยีอวกาศสารสนเทศในระดับชุมชน และยังพัฒนาให้เป็นระบบการไฟฟ้า การสื่อสารดาวเทียม สัญญาณดิจิทัล และประยุกต์ใช้กับการพัฒนาสถานีภาคพื้นดินต้นทุนต่ำด้วย นอกจากนวัตกรรมคาดการณ์สภาพอากาศแล้วนะคะ แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติยังมีเครื่องมือที่ช่วยรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ได้ อย่างหุ่นยนต์รูปทรงคล้ายดอกบัวที่ดูแปลกตาจากหุ่นยนต์ทั่วไป คือหุ่นยนต์ชงโคโกอินเตอร์ สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่มนุษย์เข้าถึงไม่ได้ โดยจะถ่ายภาพตรวจสอบสภาพพื้นที่ และค้นหาผู้ประสบภัยนะคะ ช่วยให้มีการสื่อสารขอความช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ
กู้เครือข่าย เครือข่ายอะไรฮะ คือข่ายสื่อสาร หมายความว่าน้องๆ หรือว่าญาติญาตินะครับ เพื่อนๆ พี่น้องชาวไทยที่มีโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถใช้งานได้เลย แทนเครือข่ายเดิมนะฮะเพราะทึกฮะโดยโดยลิงก์ลิงก์กันโดยระบบนะครับ ก็จะมีตัวแม่ ซึ่งจะลิงก์ผ่านดาวเทียมยิงขึ้นไปบนดาวเทียม
นวัตกรรมทั้งหมดเตรียมพร้อมนำไปใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่งก็ตอบโจทย์กับความต้องการของชุมชนในแต่ละพื้นที่ และลดภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศได้สูงด้วยค่ะ